สวัสดีครับ กลับมาพบกับประวิทย์ ONTOUR นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ สะพานพระปกเกล้านะครับ นี่ครับตึกสูงๆข้างหน้านี่คือตึกบางกอก ริเวอร์พาร์คนะครับ นี่ครับบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ช่วงนี้ก็เย็นๆแล้วนะครับ ประมาณ5 โมงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินสวนกันนะครับ แถว บริเวณวงเวียนเล็กนะครับ ฝั่งธนนะครับ วงเวียนเล็กนี่ก็มีชื่อเสียงใน การเช่าพระนะครับ เขามาเช่าพระกันเยอะนะครับ ตรงวงเวียนเล็ก และตอนนี้มีตลาดเปิดใหม่ก็คือตลาดสะพานพุทธนะครับ ได้ย้ายมาจากสะพานพุทธนะมาเปิดตรงใกล้ๆวงเวียนเล็กนี่นะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้ไปเดินนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเดินสวนก่อนนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าเขาทำทางออกกำลังกายใหม่นะครับ แล้วก็สวนก็เพิ่งเปิดมา 2-3 วันแล้วนะครับ ช่วงโควิดก็ปิดมา 2-3 เดือนนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับว่าสวนนี้ เขาทำทาง วิ่งออกกำลังกายใหม่ว่าสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคนด้วยนะครับ เพราะว่าสวนเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ก็คือว่าช่วงโควิดเขาปิดนะครับ นี่ก็เปิดได้ 2-3 วันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือพันไม้นะครับ ที่เขาเตรียมไว้นะครับ นี่ครับสวนป่ากรุงเทพมหานครครับ เป็นสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ เชิงสะพานพระปกเกล้านะครับ เขตคลองสานครับ เขตนี้ นี่ครับ นี่คือทางวิ่งออกกำลังกายใหม่นะครับสีแดงนะครับ ผมเหยียบดูแล้วสัมผัสแล้วมันนิ่มนะครับเหมาะในการ วิ่งออกกำลังกายนะครับ ต้นไม้ก็เยอะนะครับร่มรื่นนะครับ เพราะว่าช่วง โควิดนี่เขาปิดสวนนี่ก็ ทำทางวิ่งใหม่นี่ครับ ต้นไม้แล้วก็ ต้นหญ้านี่ก็เขียวนะครับ แต่คนมาออกกำลังกายก็บางตานะครับ สวนแห่งนี้มีพื้นที่ก็ประมาณ10ไร่นะครับ นี่ครับทำทาง แบบออกกำลังกายแบบใหม่นี่ก็ ทำให้สวนดูใหม่ขึ้นเยอะนะครับ คนก็บางตานะครับคน มาไม่เยอะนะครับ สวนนี้ก็จะมี สนามฟุตซอลนะครับ สนามตะกร้อแล้วก็ สนามบาสเกตบอลนะครับก็มีนะครับ ข้างหน้าผมก็จะเป็น สนามเด็กเล่นนะครับแล้วก็มีลานกิจกรรมด้วยนะครับตรงข้างหน้าเนี่ยตรงนี้ก็สามารถทำกิจกรรมได้นะครับ นี่ข้างหน้าผมก็จะเป็น ลานให้เด็กมาออกกำลังกายนะครับเป็นเครื่องเล่นเด็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่กว้างๆหน่อยนะครับ สามารถมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับเป็นลานกิจกรรมนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับมี สีสันสวยงามครับ เป็นพื้นที่ ให้ประชาชนได้ออกกำลังกายนะครับเขตคลองสานนะครับ แขวงสมเด็จเจ้าพระยานะครับเขตคลองสานนะครับ บริเวณผมยืนอยู่ตรงนี้ก็อยู่ช่วง เขาเรียกว่าวงเวียนเล็กนะครับ ที่เขาเช่าพระกันเยอะๆนะครับ นี่ครับคือลาน ของเด็กนะครับที่ออกกำลังกายของเด็กนะครับ เขาเรียกว่าสนามเด็กเล่นนะครับตรงนี้ จะเป็นเครื่องเล่นของเด็กเยอะแยะนะครับ ถ้าใครที่จะมานะครับถ้ามาจากหัวลำโพงก็นั่ง สาย7นะครับ สาย40ก็ได้นะครับ ก็ผ่านตรงนี้นะครับ ผ่าน ถ้าจะลงก็ลงศึกษานารีนะครับแล้วก็เดินย้อนมานิดนึงนะครับ นี่ครับมาเดินช่วงเย็นๆก็ สดชื่นดีนะครับเพราะว่า เย็นสบายนะครับต้นไม้เยอะแล้วก็ทำให้ เย็นสบายแล้วก็ ดู ต้นหญ้านะครับสีเขียวแล้วก็สบายตานะครับ ผมเดินมาช่วงที่จะออกทางสะพานพุทธนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานน้ำพุนะครับ ส่วนตรงนี้ยังไม่ปรับปรุงนะครับ น่าจะปรับปรุงเร็วๆนี้นะครับ ตรงนี้คือ นี่ครับ เป็นสนามบาสเกตบอลนะครับแล้วก็ นู่นหลังๆนู่นก็จะเป็น สนามฟุตซอลนะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือ นี่ลานน้ำพุที่พูดไปเมื่อกี้นี่ครับ แล้วก็ถ้าเดินไปทางนู้นก็ออกไปทางสะพานพุทธนะครับ นี่ข้างหน้าผมคือ สวนลอยฟ้านะครับ สวนลอยฟ้าสมเด็จเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้ก็ปิดนะครับ เปิดเฉพาะสวนนะครับส่วนสวนลอยฟ้ายังไม่เปิดนะครับ ฟ้าก็มืดๆนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับวันนี้ นี่ครับก็ได้ยินเสียงนกนะครับ เสียงนกเสียงกานะครับเยอะแยะนะครับ บริเวณสวนนี้ก็จะมีนก เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้นไม้ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับเป็นสวนเล็กๆแต่ว่าต้นไม้เยอะนะครับ ก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ